One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้โคสุขคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าเอ่ยทักทายกันวันออกพรรษานะคะ ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะลมวอยวอยอีกหน่อยก็เข้าฤดูหนาวเต็มที่อีกแล้วทางบ้านเราอีสานนะคะ ทางบ้านโตโต้เองก็ หลังเที่ยงคืนไปอะไรไปใกล้จะเช้า พ่อกับแม่เขาบอกว่าเริ่มหนาวแล้ว คิดถึงบ้านขึ้นมาแล้วนะคะ อีกไม่นานเกินรอค่ะ อีก เดือนครึ่งก็ว่าได้นะคะ ก็ได้กลับไปทางบ้านเราแล้วนะคะ ก็คือต้นเดือนธันวาคมค่ะ ทำบุญใส่บาตรกันนะคะ พรุ่งนี้ทางบ้านโตโต้เองก็ตักบาตรเทโวโรหณะกันนะคะ บางหมู่บ้านก็วันนี้นะคะ หลังจากออกพรรษาก็มีการทำบุญตักบาตรกัน แล้วก็หน้ากฐิน พรุ่งนี้บ้านโตโต้ก็ตักบาตรเทโวนะคะ ช่วงเช้าแล้วก็บ่ายๆค่ำๆก็จะมีการแห่กฐินนะคะ องค์มหากฐินแล้วก็กลางคืนก็อาจจะมีหมอลำกันด้วยนะคะ พูดไปแล้วก็คิดถึงบ้านนะคะ หน้าเทศกาลทีไรคนอยู่เมืองไกลก็ ใจก็ไปอยู่บ้านเรานะคะ จะอยู่ไกลขนาดไหนสิ่งที่ช่วยได้ก็คือปัจจัยละค่ะโตโต้ก็ได้โอนไป งานกฐินเอ่ยงานออกพรรษาเอ่ย สิ่งที่เราทำได้นะคะ อีกหน่อยก็กฐินวัดนู้นวัดนี้อันไหนที่ให้แม่จองก็มีเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะส่วนหนึ่งรายได้จากการทำช่อง YouTube นานๆได้ที เราก็ได้สมทบทำบุญทำอะไรกันด้วยนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาตลอดมา ทั้งแฟนคลับใหม่ๆ ที่มาจากช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ก็ welcome to ช่องของโตโต้นะคะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างผสมประสานกันไปนะครับ อาจจะมีตลกโปกฮาด้วยสำหรับคลิป short คลิปสั้นนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเสพเอานะคะ บ่ายโมงขึ้นมาแล้วค่ะถือว่าสายหน่อยหนึ่งนะคะยังไม่กินข้าวเที่ยง ข้าวต้มมัดค่ะ ได้ข้าวต้มมัดมานะคะ2มัดซื้อมาก็ตกราวๆ250 บาทได้ก็กินทีละมัดนะคะมัดหนึ่งก็นี่แหละค่ะคู่หนึ่งอย่างนี้ก็กินกับกาแฟไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่านะคะเข้าไม่เข้าก็ช่างมันเถอะค่ะมันลงท้องที่เดียวกันนั่นแหละนะคะอะไรก็กินกันไปยาท้องยาไส้นะคะเรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะคะ กาแฟก็อย่าเพิ่งเย็นแล้วกันขอพูดกับแฟนคลับ FC ก่อนนะคะช่วงเช้าก็ทำธุระทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วนะคะมีเวลาก็มานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งวันนี้อากาศก็ไม่ดีนะคะฝนตกปรอยๆตอนนี้พ่อใหญ่ก็วนหน้าวนหลังอยากจะออกไปเดินแล้วค่ะเราก็อยากจะแบ่งเวลาให้แกนะคะ พาแกออกกำลังกายด้วยล่ะค่ะทำนู่นทำนี่คนเกษียณแล้วอยู่บ้านก็ถ้าทั้งวี่ทั้งวันก็หงุดหงิดนะคะถ้าเราอยู่ด้วยกันตัวติดกันทั้งวันบางครั้งก็หงุดหงิดใส่กันบ้างนิดนึงนะคะแต่ตัวเองก็อยู่ในโลกออนไลน์ซะมากกว่าเวลาว่างๆนะคะช่วงบ่ายก็จะมุมนี้ สามีก็มุมนู้นแกก็จะอยู่ในโลกแห่งความบันเทิงของแกไปดูหนังฟังเพลงของแกไปใส่หูฟังไปตัวบางครั้งก็ใส่หูฟังไปทางนี้เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะมหากาพย์นะคะ เรื่องการขายตรงต่างๆบอสทั้งหลายแหล่18บอสก็ว่ากันไปเมื่อวานโตโต้ก็ติดตามข่าวทั้งวี่ทั้งวันจนค่ำนะคะ ตบเท้ากันเดินกันไปเข้า สถานีตำรวจกันไปหรือว่าจะไปเที่ยวฮ่องกงก็ว่ากันไปเราก็ลุ้นกันต่อไปกับข่าวต่างๆนะคะ บาปบุญคุณโทษตัวเองทำอะไรก็ได้รับอย่างนั้นทุกวันนี้กรรมมันก็ติดตามกันไวยิ่งกว่าจรวดนะคะ เราก็มองกันไปเงินทองมันเป็นของของเราของที่เราหามากว่าจะได้มานะคะก่อนที่เราจะไปลงทุนอะไรไปเชื่ออะไรทุกวันต่อไปนี้ก็ต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆจะเป็นดาราพรีเซนเตอร์นักร้องดังอะไรมาโฆษณาขนาดไหนเราก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะแต่คนสำเร็จมันก็คงมีอยู่ค่ะ เขาก็โชว์นั่นแหละค่ะโชว์หลากหลายอย่างเป็นคอนเทนต์บ้างเรื่องจริงบ้างอะไรบ้างทุกวันนี้สมัยนี้นะคะไหนจริงอันไหนปลอมเราต้องดูดีๆจริงๆนะคะแต่ตัวเองก็อยู่ในโลกออนไลน์นะคะก็พอได้ประดับความรู้ประดับสมองไปด้วยหลากหลายเรื่องราวนะคะ ผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะตอนที่เขาสะดวกสบายเสวยสุขกันเขาก็นั่นแหละค่ะตามที่ประชาชนได้เห็นพอตอนนี้ถึงเวลาเขาจะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรเอง จะได้นอนคุกหรือเปล่าก็ลุ้นกันต่อไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นหน้าที่ของไอ้ตำรวจแล้วกันนะคะเราเป็นประชาชนแล้วก็ดูไปแล้วก็ได้ความรู้ประดับไปด้วยถ้าเคย พลาดไปแล้วก็อย่าให้มันพลาดซ้ำแล้วกันนะคะเพราะ หลากหลายอย่างในโลกออนไลน์เยอะมากไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์ของนู่นของนี่สารพัดนะคะเราก็ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แล้วกันเราก็เสพสื่อให้ได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วกันตั้งสติด้วยนั่นแหละค่ะ อย่างเมื่อวานพูดเรื่องน้องคนหนึ่งนะคะก็จะพูดต่อแล้วกันนะคะอยากมาอยู่เมืองนอกคุณแม่คะหนูต้องเตรียมอะไรบ้างหนูตื่นเต้นมากอย่างเมื่อวานสามีบอกว่าจะเดินเรื่องมาอยู่เมืองนอกนางก็ตื่นเต้นต้องเตรียมอะไรบ้างคะคุณแม่จะไปอยู่เมืองนอก โตโต้เขาบอกนะคะอย่างประเทศที่โตโต้อาศัยอยู่ภาษาที่ใช้เป็นหลักก็คือภาษาดัตช์และทาง ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ต้องเรียน ไม่เรียนก็เราก็ต้องอ่านหนังสืออ่านอะไรก่อนการที่จะมาอยู่เราต้องไปสอบที่สถานทูตก่อนนะคะสอบพื้นฐานก่อนภาษาดัตช์นี่แหละค่ะการเป็นการอยู่สังคมวัฒนธรรมอะไรของเขาก่อนถ้าเราสอบผ่านทางนู้นเราก็ถึงจะเริ่ม เดินเรื่องวีซ่านะคะวีซ่า5ปีหรือว่า MVV วีซ่าติดตามสามีก็ว่ากันไปนะคะโตโต้ก็บอกอยู่อย่าง น้องคนนี้อายุยังไม่มากเท่าไหร่ยังไม่ถึง30โอกาสของตัวเองอยู่ทางบ้านเราถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มอยากเรียนเสริมสวยอยากเรียนอะไรเพิ่มก็เรียนที่นู่นเลยก็ได้ที่บ้านเราหลักสูตรเร่งรัดอะไรก็ได้ได้ความรู้ติดตัวเองมาด้วยเผื่อมาอยู่ทางนี้เราอยากจะ เข้าทำงานอะไรที่ดีหน่อยแล้วก็มาเรียนเสริมเติมไปปี2ปีที่ได้ภาษาของเขากับการที่ทำงานทำการที่นี่เราก็อาจจะได้งานได้การ ที่นี่ที่ดีขึ้นทำโตโต้ก็บอกอยู่นะคะโอกาสของตัวเองอย่าลืมเพราะว่าหนึ่งตอนที่โตโต้จะมาอยู่ที่เมืองนอกเมืองนาก็ไม่ได้วางแผนขนาดนั้นพอเรามาเจอแล้วเลยยังว่าอุ๊ยแทนที่ฉันจะเริ่มเรียนเสริมสวยให้จบหรือว่าเรียนการทำอาหารเรียนอะไรต่างๆให้มันจบทางบ้านเราสักนิดหนึ่งหลักสูตรไหนก็ได้แล้วก็มาต่อเอาที่นี่เผื่อเราอยากทำงานที่ดีขึ้น มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะและอีกอย่างก็ทำใจนะคะ ทำใจเรามาอยู่โลกใหม่เมืองใหม่ประเทศใหม่ภาษาใหม่ๆสังคมใหม่ๆถ้าเรายอมรับปรับตัวได้เร็วเราก็อยู่ได้ แต่ก่อนโตโต้มานะคะโชคดีว่าแฟนของเราก็เป็นหลักจริงๆนะครับเพราะว่าเรามาอยู่กับเขาประเทศของเขาเขาเกิดที่นี่ เราเกิดที่นู่นนะคะถ้าเรารู้ว่าจะได้ผัวฝรั่งสามีฝรั่งจะขอมาตั้งแต่ตอนที่ออกจากท้องพ่อท้องแม่ดีกว่ามั้งภาษาก็จะได้แน่นการเรียนก็จะได้ดีอะไรอย่างนี้ก็คิดไปนะคะคิดไปก็อย่างนั้นแหละมันผ่านมานะคะ ตอนที่มาใหม่ๆนะคะมาเจอดินฟ้าอากาศถ้าตอนที่มาเที่ยวใช่อยู่ค่ะเราจะเลือกแต่ช่วงเวลาอากาศที่ดีๆ10 องศากว่าๆ15 16 17 18จนถึง20กว่าๆช่วงฤดูร้อนของประเทศเขาเราค่อยมาช่วงมาเที่ยวมันใช่อยู่แต่ตอนเรามาอยู่นี่สิคะเรามาเจอทั้งลมทั้งหนาวทั้งหิมะทั้งพายุ มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งถ้าเราท้อตั้งแต่ 3 4 5 เดือนแรกๆนะถ้าโตโต้ท้อร้องห่มร้องไห้จะหนีจะกลับอย่างเดียวรักแฟนก็รักอยู่ถ้าดันทุลังจะกลับป่านนี้ก็คงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะโชคดีว่าแฟนก็ให้กำลังใจเรา 3-4 เดือนแรกมาก็หาโรงเรียนเลยทันทีเพราะใหญ่แกก็จะไม่เน้นให้โตโต้หางานทำก่อนนะคะบางคนเราไม่ได้ว่ากันนะครับผัว พอมาอยู่ได้ไม่นานก็รีบหางานหาการทำแต่จริงๆแล้วกฎหมายที่บังคับจริงๆก็คือต้องเรียนและต้องสอบ inburgering หรือว่าสอบพื้นฐานบ้านเขาให้ได้5ตัว6ตัวนี้ภาคบังคับของเขาแฟนก็หาโรงเรียนอย่างเดียวโตโต้ก็เน้นเรียนแล้วก็เน้นสอบทุกสิ่งทุกอย่างจบอย่างเดียวแต่พวกที่พี่ที่รู้จักกันเรียนอยู่ด้วยกันก็มีนะคะเขาก็ทั้งวิ่งทำงานตรงนู้นจ็อบตรงนี้ไป ก็เข้าใจอยู่ค่ะแต่ละคนก็แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เราต้องทำจริงๆก็คือทำใจนะคะเรามาปุ๊บเจอแบบไหนถ้าเราใจใหญ่ใจสู้กูก็จะสู้อย่างเดียวนะกูเจอแบบไหนก็ช่างจะเจอฝนเจอลมเจอสังคมเจออะไรไม่ดีแต่เราก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องสู้เพราะมันไม่ใช่บ้านเราเราก็ต้องท่องตลอดสำหรับโตโต้ก็จะสอนรุ่นน้องหรือว่าเมียฝรั่งมาใหม่หรือว่ากำลังจะเดินทางสายฝอกำลังจะติดตามสามีมาก็บอกว่าทำใจมาเลย ที่บ้านเราเราอาจจะเป็นสาวมั่นเด็กโตโต้อาจจะมั่นบ้างนะคะ 100% ทางบ้านเราเรามาอยู่เมืองนอกเมืองนาเราก็ต้องมั่นขึ้นไปอีก150อย่างน้อยเพราะว่าเรามาอยู่สังคมใหม่ๆถ้าเรา งออย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้เหมือนครูที่โตโต้เคยเรียนกับเขาก็จะบอกเลยว่าโตโต้ต้อง เพราะก็สอนให้คนเอเชียต้องปรับลุคปรับสไตล์ขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าคนเอเชียเราส่วนมากก็อ่อนน้อมถ่อมตนไม่ใช่ว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ดีนะคะแต่ เราก็ต้องกล้าเพราะว่าที่นี่คือตรงไปตรงมากล้าพูดกล้าแสดงออกจริงๆนะคะ ไปทำงานเหมือนกันจะบอสใหญ่บอสอะไรขนาดไหนเขาก็ไม่ให้เรียกบอสนะครับแต่โตโต้ทำงานบริษัทมาหลากหลายที่ก็เขาไม่ให้เรียกเคยยืนทำงานกับเจ้าของโรงงานเคยยืนทำงานกับไอ้ผู้อำนวยการโรงงานเขาก็เรียกชื่อเขาเฉยๆเขาไม่ให้เราตกใจไม่ประมาทเขาจะไม่วางตัวว่าฉันเป็นเจ้าของหรือว่าฉันเป็นบอสเป็นหัวหน้าไม่เหมือนบอสทางบ้านเรานะคะบอสก็คือบอสจริงๆทางบ้านเรานะเดินเข้ามามีสิทธิ์ชี้เลยแต่ ที่โตโต้เคยทำมาที่นี่นะคะที่ทางเมืองนอกนี่ ถ้างานเราเร่งเขาก็จะไปยืนช่วยเราทันทีเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราหลากหลายอย่างก็ให้ความเท่าเทียมกันจะจนจะรวยคนเหมือนกันนะคะจะลูกจ้างหรือว่านายจ้างเขาถือว่า สิทธิเท่าเทียมกันเขาจะทำแบบนี้นะคะ ตอนไหนปั่นจักรยานไปโรงเรียนนะคะใหม่ๆมาชนกับทั้งหิมะทั้งลมทั้งอะไรน้ำหูกน้ำหูน้ำตาไหลไปเป็นทางนะคะกว่าจะถึงโรงเรียน แต่กลับมาบ้านก็โชคดีว่าแฟนนะคะแกก็ช่วยอธิบาย ช่วยเป็นกำลังใจให้เราแล้วแกก็บอกสู้ๆนะเราใหม่อะไรทุกอย่างเพราะว่าดินฟ้าอากาศมันก็ใหม่นะคะแต่ถ้าเราจะมาติเขาติทุกเรื่องที่มาพอมาเจอโอ๊ยไม่ได้แบบนี้แบบนั้นมันก็จะยากนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยเป็นหลักนะคะแล้วก็แฟนของเราด้วยนะคะ ก็อยากให้คิดดีๆนะคะพิจารณาดีๆจะมาอยู่เมืองนอกเมืองนาจะมาใช้ชีวิตอยู่กับเขา ถ้าเราใจใหญ่ขึ้นมาเจอแบบไหนเราก็จะสู้นะเราก็จะอดทนเพราะว่าหนึ่งเราก็รักกันอยากมาอยู่ด้วยกันอยากมาดูแลกันอยาก มาอยู่ใกล้กันนะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ก็ต้องอดทนนั่นแหละค่ะวัฒนธรรมใหม่ภาษาใหม่สังคมใหม่ประเทศใหม่ใจมันถูกใจเราทั้งหมดมันยากนะคะการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะคนเราก็มีสิทธิ์เริ่มต้นใหม่เสมอนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ คลิปนู้นทีคลิปนี้ทีประสบการณ์จริงๆที ก็เสนอให้ทุกคนได้ดูกันได้ชมกันในช่องของโตโต้เองนะคะอาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะ ดื่มก่อนค่ะกาแฟเย็นแล้วนะคะ